สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมทุกคนนะคะ วันนี้ริช่าอาทิตรานะคะ หรือว่าริช่าร้านชำนั่นเองนะคะ ก็ วันนี้เราจะมารีวิวคลิป ในการตัดเสื้อแล้วก็กระโปรงสั้นๆ น่ารักน่ารักกันนะคะ ของแบรนด์ ฟีเมสในริช่าร้านชำนะคะ หรือว่า Richahouse นั่นเองค่ะ ก็วันนี้ก็บ่ายแก่ๆแล้วนะคะ เมื่อสักครู่ก็เพิ่งไปตัด pattern แล้วก็ตัดผ้าทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะ ถ่ายคลิปนะคะที่ เป็นคลิปการตัดเย็บชุดนี้นะคะ ชุดที่ว่าเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเป็น เป็นเสื้อเป็นกระโปรงชิ้นเล็กๆนะคะ ตัดง่ายๆภายในบ้านนะคะ สามารถตัดเองใส่เองได้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวไม่เกินวันนี้พรุ่งนี้ก็อาจจะลงคลิปให้ดูกันนะคะ ยังไงก็ช่วยติดตามด้วยนะคะกับริช่าร้านชำค่ะ